เริ่มกันเลย ตัวนี้แหละเจ๋งมาก ไป
ปฏิบัติการสังหาร
มีชีวิตรอดให้ได้ถึงที่สุด เวฟที่1มาละมาเตรียมพร้อม โอ้ยโอ้โหเล่นมาเลย โอเค เฮ้ยไม่ล้มซากไปเลย มาที โคเลอร์ ไปที่เว็บ3 ในช่วงเว็บ3เนี่ยจะ ต้องซื้อแสงไว้ไป เฮ้ย มีใครยิงยันเลยจำ ยิงยันไปไหน มาละ ยันไปเลย ยันหน่อยเฮ้ย F4 แล้ว ที่น่าซื้อแสงเราไว้นะเดี๋ยว F5 มา เฮ้ยมีใครยิงกันอยู่เปล่าวะ ให้ดีอย่าให้กระสุนหมดพร้อมๆกันน่ะ F5 มาละ เอ้าไม่มีใครมาเลย ใช้แว่นทำไม มาถึงเว็บ8อะไรบ้า ที่จริงแว่นล่องหนเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ ให้ มันเว็บ8ก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ หลายคน ถามว่าได้ปืนนี้ไปไหนก็ได้ซาร่ามา760 ทอนแลกมาได้เลยวิธีอุ้ย ก็จะมีพกบอลเลต้าขาวมาอีกกระบอกหนึ่งแต่อันนี้ไม่ได้ติดมาติด Infinity มา ถ้าเกิดอยากได้ปืนนี้ก็ถ้าเกิดไม่อยากเสียตังค์ได้แล้ว50 ชั่วโมง ที่คุณต้องเล่น เดี๋ยวเว็บ8ละ เว็บ8ละ นี่ครับ นี่ซื้อ Stereo Watch นี่ต้องใช้แว่นตอนนี้ เดี๋ยวเราเห็นตัวน้องหนมา เราจะลองหนมาแล้วครับ นี่ครับตัวลองหนเราจะเห็นเส้นเงาของมันได้ง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ยจริงน่าจะซื้อแสงไว้ด้วยนะ ซื้อแสงรัวๆแล้วครับ โอเค เฮ้ยไม่กดออก โอเค ยากไป เฮ้ย10แล้วครับ หาแสงกันด้วย จัดให้หมด ครับมาแล้วน่าจะมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวว่ากัน อ้าวเวฟเลยเลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็น50ก็เอาละซื้อแฟลชต่อครับ ก็กด E แล้วก็เลข2ก็ได้นะไม่ต้องใช้เมาส์ ตอนนี้เวฟก็เป็น ตัวเดลี่มาแล้ว คือเพิ่มความโหดขึ้นมาหน่อย แต่ตัวสตันเนอร์ตัวเก็บม้ากับยังเท่าเดิม ก็ไม่อึดขึ้น สังเกตว่าช่วงเวฟนี้มาจะ อะไรเริ่มจะมาเยอะขึ้น เดี๋ยวช่วงเวฟ13เนี่ยเดี๋ยว ก็เตรียมแสงกันไว้ นี่เล่นแบบว่าไม่เพิ่ม แอคชั่นพีให้ดูนะ เดี๋ยวเวฟ13นะ ยิงแม่งยิงกันไม่ทันอ่ะเพื่อนล้มแล้วครับต้องรีบช่วยครับ เฮ้ยที่สามมาแล้ว รีบช่วยแล้วครับ มาครับต้องรีบแล้วครับ ใครรวยก็ซื้อช็อคเวฟเลยครับ ทีเดียว นี่ครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะมันจะต้องมาอีกแน่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับ โอ้แห่มาเต็ม จัดหนักมากครับเก็บมาเนี่ย เลเซอร์บางทีก็มีประโยชน์นะช่วยเจาะเป้าได้นะ เฮ้ย15แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไป ปาน้ำรอบไปก่อน น่าจะมาแล้วมั้ง300สิครับแม่ มาดักก่อนครับ ให้หมาใกล้ไปครับ ค่อยๆเก็บทีตัวนะครับ มาแล้วเริ่มดีนะครับ เก็บไปหนึ่งตัวแล้ว เราก็ยังปรับเรื่อยๆครับ ไหวอยู่ไหมไหวไหม แหละ100 300ทีละตัวทีละตัว เกรียนจริงๆนะ แต่จริงก็ยิงช่วยเพื่อนบ้างก็ดีนะ เอาครับ โอ้ ยังไงยังไง โอ้เริ่มเยอะครับเริ่มเยอะ อันนี้ก็สายโดดหลบเลยว้าวนะโหดีได้อยู่ รอแฟนครับ โอ้โหผ่านหน้าไปเลยเอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นหรอเมื่อกี้ คือเนี่ยข้อดีนี้คือมันจะตอนระยะกลางนะ แต่พอระยะไกลๆออกไปอ่ะมัน ยากหน่อยอุ้ย12 12เอาละเติมเลือดไปก่อน เอาละครับ เวฟ18แล้วครับ ใส่แว่นไปเลยแล้วก็ แสงไว้เยอะนะครับ ไป ครับตัวละครมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวตัวละครจะมาอีกทีตอนเวฟ28ตอนนั้นจะมาเยอะเลยนะครับ ครับโอ้โห กดซื้อใหม่ครับ เขาคิดว่าผมไม่ได้ซื้อมาเลยเนี่ย แต่ไม่นะครับก็ต่ออยู่ได้อยู่นิดนึงนะ เราก็น่าจะช่วยยันให้เขามั่งนะครับโอ้ฟันโอ้โหเยอะเยอะเลยแฟน มารวยรวยรวยอุ้ยอุ้ย โอ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ถล่มถล่มแม่งเลยเฮ้ย ต้องปาแล้วครับ ปายันไว้ก่อน เหมือนบอสจะมาแล้วนะ ลบลบเสียบ โดยแฟดโดยแฟดปาไปเยอะปาไปปาไปปาไป ครับจังหวะที่มันจะมา ปาข้างนอกมาตัวครับ ไหวไหมไหวไหม ปาซ้ำครับ300ไหม300โอ้ยได้ร้อยเดียวไม่เป็นไรครับ เราต้องเก็บทีตัวครับ เฮ้ยได้ร้อยเดียวอีกแล้ว ถอยถอยครับนี่นะครับ อุ้ยล้มครับ ช่วยไหมช่วยไหม ช่วยขอบคุณครับ
ขอบใจนายมาก
ขอบใจเขาหน่อยนะครับ ช่วงเวฟที่เกิดขึ้นมาก็จะเป็นซีรีส์แล้วครับโอ้ยเฮ้ยยังไง มาครับแพ้ครับแพ้ครับ เดี๋ยวตอนเวฟที่3เนี่ยเดี๋ยวพวก เห็ดมานี่จะแบบ รับรอง เวฟ21ขึ้นมานี่รับรองว่าแบบ พวกแมลงจะมาแบบ เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ อุ้ย12แอดใหม่ แล้วก็ปายันไว้เรื่อยๆนะครับถ้าเรายังไม่ไหว เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน ซื้อไว้อย่างเดียวเลยครับตอนนี้แปดนะครับ เฮ้ย 3มาแล้วครับ เอายันไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ต้องปายันนะครับเพราะว่ารอบนี้จะมาแบบเยอะมากครับ ให้เพื่อนคอยยิงยันไว้นะครับเพราะว่ามันจะมาเยอะจริง โอ้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมมาเยอะแล้ว3ตัว เก็บ แว่นเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อมาเลยยังไม่ถึงเวลาซื้อแว่นเลย อย่างตรงนี้เยอะมากเนี่ย อุ้ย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 ยังไง ถ้าปล่อยมาไม่ต้องสืบอะมาบึ้มอะ โอ้โหดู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  ดูไม่ต้องสืบมาขนาดไหนดู โอ้โหเมื่อกี้แบบปล่อยมานี่แบบเป็นทางมาเลยอ่ะ โอ้โห shockwave ครับ บางใครเลยก็จัด shockwave ไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวครับ เพราะว่า wave 23นี่เห็บหมานี่เยอะจริงๆนะครับ เอาครับเวฟ25ครับ วันน่าจะมาแล้ว น่าจะปาดักไว้ก่อนนะครับ เข้าเดินบ้าง น่ามีนะครับ ฆ่าไปดิ มายังไม่กันครับมาเดินมาอยู่ครับ หยุดไหมหยุดครับ เอาไปก่อนครับยิงมันเลยครับ มาตัวนึงครับ เอานี่ไปอะครับอุ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อุ้ยดิ้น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  เอาจะฆ่าใครจะฆ่าใคร เยอะอยู่นะตัวหนึ่ง 300ครับ ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย ยังไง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 เอ้ยอยู่ ดิ้นอยู่ครับ เฮ้ยเหลือสองเหลือสองเอ้ย เหลือตัวหนึ่งครับ ต่อสู้กันสุดใจครับอันนี้ ดิ้นครับ โอ้ยล้มจนได้ครับ แหมเสียดายจริงนะ เอาละครับ4เวฟสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับ4เวฟสุดท้ายครับ ช่วงนี้ใคร รวยตังก็ ซื้อ ช็อคเวฟเอาไว้นะเพราะบอสจะมา6ตัวเลยในช่วงเวฟ30นะครับ ที่จริงเราน่าจะปาแบบนี้ก่อนเพราะมาเยอะละใจยังไงยังไงยังไง ครับ แฮ่ โอ้ยสตันแล้วอุ้ย สอง ไม่เห็น เอาฮะ ช่วยงานหน่อยฮะ เอาฮะ กี่ลูก21ลูกมา ไป กระสุนเยอะมากอ่ะ 28ครับเดี๋ยวต้อง เตรียมทีนึง เรียกอยากตามเลยนะครับตามไม่หมด เอาดูครับ ไม่ต้องสืบว่าเรารวยอะไรนะตอนนี้ <laughs> แฟดเต็มครับ เราไปใช้พร้อมใช้งานเลย เนี่ยตรงนี้เยอะจริงๆเนี่ยโอ้ย หูอย่างตัวละ มาตั้งแล้ว มาเยอะมาเยอะที่ดูแล้วกันนะโอ้โหดันมาตู้บาน หน้าตู้บานเลยครับตอนนี้ กระสุนเนี่ยบานเลยเนี่ย ผมมาตัวนะ อ้าวไม่สามเห็นแล้วครับ โอ้โหแฮ่แฮ่แฮ่ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ บอสมาแล้วครับน้องรีแล้วครับ อายันครับอายันอย่างเดียวครับ อายันเลยครับ เดี๋ยวบ้างนะเดี๋ยวใส่ไปด้วยนะ เพื่อนยิงเราแล้วนะครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับ มาแล้วมาแล้วใส่กันแล้วครับ เพื่อนตามยันไว้นะครับ300โอเค โอ้ยโอ้ย ไม่ทัน งานยิงได้นะลองเว้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ ยิงครับยิงครับ อายันไหนครับ เดี๋ยวตัวนี้ครับตัวสุดท้ายแล้วครับ แหมสวยงามจริงครับ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สุดยอดจริงฮะ บางทีเราก็เล่นแบบ ไงเล่นเลื่อนลอยอย่างเดียวอ่ะ เราก็พอจะเซียนอยู่บ้างนะถึงแม้จะล้มบ้างบางครั้งนะเพื่อนเราก็ช่วยเล่นนะ โอ้ได้ 83,000 ก็ยังไม่ถึงขั้นอันดับที่1นะแต่ว่า มาเล่นยากสำหรับปืนกลแล้วอ่ะ ต้องเล่นพวก75นั้นถึงจะดีนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็คลิปต่อไปสำหรับปืนเนี้ย ก็จะมีให้ได้ชมกันอีกนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม